ถ้าเวลารักษาอย่างที่อาจารย์เอบอกครับถ้านิ้วโป้งฝั่งนี้ถ้านิ้วก้อยก็ฝั่งนี้หรือถ้าใครมีอาการนิ้วมือชานะครับท่านี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนิ้วมือชาให้คุณกดโป้งและนิ้วก้อยนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือใจกลางมือครับ
ถ้าคนที่เป็นอาการหนักๆเนี่ยจะไม่สามารถหักมือได้เยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะค้างได้นานๆแต่ตอนนี้คืออาการเมื่อกี้เนี่ยตอนที่งอเนี่ยเจ็บแล้วก็ปวดนะคะตอนนี้เขาเรียกว่าเส้นนิ่มขึ้นอาการแก้ดีขึ้นนะคะทันทีที่มีการกดเพียงแค่2รอบนะคะตั้งแต่อันแรก
นิ้วโป้งล็อก
นะคะ
นะครับสองนิ้วมือกดแนวนิ้วกลางก่อน นะครับเป็นการไล่เส้น ต่อไปครับมากดจากข้อมือ3นิ้วมือ แนวนิ้วกลางเหมือนกัน เป็นนิ้วโป้งให้กด ตรงบริเวณข้อตรงนี้ครับจะมีร่องอยู่นะครับให้กดร่องลงไป ไปกดบริเวณนิ้วโป้งครับ นิ้วโป้งโคนนิ้วโป้งทั้งสองฝั่งครับกดโคนด้านในก่อน ดันเข้าไปเลยครับ อันนี้แก้นิ้วโป้งเคล็ดได้ด้วยนะครับไม่ใช่ล็อกอย่างเดียว เวลารักษาแก้อาการนะครับทำ
ทำสองรอบ
2-3 รอบได้เลย
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าบริเวณนิ้วโป้งนะคะที่มีอาการเขาเรียกว่า ปวดตอนนี้ปลายนิ้วชานิดนึงเพราะว่ามีการคลายเส้นจากอาจารย์เอ
อาจารย์เอ The Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงาม ปทุมธานี